สวัสดีครับเฮีย
ครับสวัสดีครับ
เฮียช่วยแนะนำตัวหน่อยเฮียชื่ออะไรนะ
ผมชื่อเออชื่อสุขีจันทร์ไมมูล
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่พระพาชัยฮะพระพาชัยอู่ทองสุพรรณบุรี
ครับผม นะฮะ
ครับ
อ่าเฮียสุขีเนี่ยนะฮะรู้จักกับผมมาหลายปีแล้ว
ก็หลายปีแล้ว
นะครับตอนนี้
ก็รู้จักอาจารย์หลายปี
เฮียปลูกมะม่วง เฮียลองอธิบายหน่อยสิมะม่วงแปลงเนี่ยเนื้อที่เท่าไหร่แล้วมันเป็นยังไงบ้างแล้วเริ่มมาใช้ ไฮกรีนของผมแล้วเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับเนื้อที่แปลงนี้มีอยู่สิบเจ็ดไร่ สิบเจ็ดไร่ที่ทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่รู้จักอาจารย์มาก็ เมื่อก่อนใช้สารเยอะ
ครับ
ต้น
เป็นยังไงฮะ
สมก็มีตายไปบ้างนะก็มีตายบ้างกัน
ครับผม
นี่ต้นมันก็ไม่ค่อยโตเพิ่งไม่ ตอนหลังมาใช้ ไทไทไฮกรีนของ อาจารย์
ครับ
ก็ ก็เริ่มดีขึ้นอ่ะตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้สารอะไรแล้วก็ใช้แต่ไฮกรีนก็ ผสมกับ
นะครับเฮียลองอธิบายต้นนี้หน่อยนี้ต้นเนี้ย
อะไรสตอง เนี่ย ต้นนี้ผมนึกว่าผมจะขุดทิ้งอยู่แล้วนะเพราะว่ายังไงก็ไม่รอดอยู่แล้ว
ครับครับ อ่ารบกวนเฮียเดินไปชี้หน่อยมันเป็นยังไงบ้าง
ครับครับ ครับตอนนี้เนี่ยทีแรกมันโตมากแล้วคิดว่าจะขุดทิ้งอยู่แล้วยังไงก็ไม่ฟื้น
ครับผม
คิดว่าไม่ฟื้นแล้วก็ พอดีเจออาจารย์อาจารย์ให้ตองมาขวดนึง ก็มาใช้ดู
อ่า
ก็เลยเออก็ได้ผลก็ใบใครเห็นก็บอกอ๋อดีแล้วดีแล้วก็เลย ถึงได้ตามกลับไปหาอาจารย์จะเอาเอามาอีก
ครับผมนะฮะ
เอามาอีกหลายลิตร
<laughs> ตัวนี้ปกติแล้วเนี่ยนะมะม่วงสวนเนี่ยใช้ยาบังคับให้ออกใช่ไหมฮะ
ใช่เมื่อก่อนใช้ใช้สารน่ะบังคับ
อ่าบังคับสารจนต้นโทรมหมดเลย
ครับต้นโทรมถึงกับตายเลยอ่ะ
ถึงกับตายนะฮะ
ครับ
ผมเอาไทไทไฮกรีนเนี่ยมาให้เฮียบำรุงรักษาต้นมาเป็นเวลาหนึ่งปี ได้นะฮะที่เคยทิ้งไว้
เกือบเกือบเกือบแล้วที่ เอ่อที่ทิ้งที่ว่านั้นนะเกือบเกือบนะ
เกือบเกือบปีนะครับแล้วเฮียบอกว่ามะม่วงแปลงนี้ตอนนี้ใบมันดก
ครับ ครับตอนนี้ใบดกเลยเยอะเลยใบเยอะมาก
ใบดกใบเยอะนะฮะ
เห็นแล้วผมจะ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  <laughs> แต่งเลยก็ทีนี้พอดีอาจารย์บอกเอาไว้ก่อนให้บำรุง
คือคือช่วงนี้ผมยังไม่ให้แต่งใบทิ้ง
ก็เลยปล่อยไว้ ครับ
นะฮะเพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มฟื้นมาก็อยากให้เขาปรุงอาหารให้เต็มที่ก่อน
ครับ ครับ ครับครับ
นะฮะให้สมบูรณ์กว่านี้อีกนิดนึงนะฮะค่อยค่อยว่ากัน
ครับ
แล้วเท่าที่เฮียดูแล้วตอนนี้ความสมบูรณ์มันถึงระดับไหนแล้วครับเนี่ย
ก็รู้สึกว่าเต็มที่แล้วนะ
เต็มที่แล้ว
อ่าบางต้นนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
ครับผมนะฮะแล้วที่เห็นมันออกดอกอยู่เนี่ยนะฮะเฮียได้บังคับมันไหมหรือออกธรรมชาติครับเนี่ย
ธรรมชาติเนี่ยไม่ได้รุ่นนี้ผม ไม่ได้ใช้เลยนะไม่ได้ใช้สารเลย
ไม่ได้ใช้สารนะฮะ
อืมก็พอใช้ทีแรกก็ลองใช้ดูได้ผลได้ผลก็ ก็เลยตามใช้มาเรื่อยๆครับ
ครับผมตอนนี้ผมให้เฮียใช้ไทไทไฮกรีนกับไทไทไฮสตรองเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตอนนี้เฮียพ่นกี่วันครั้งครับ
ก็ประมาณเจ็ดวันครั้งงวดนี้ห่างหน่อยงวดนี้เกือบสิบวันแล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
อากาศมันเย็นก็เลย ชะลอไว้อีกหน่อย
อ่าคืออย่างนี้นะฮะแปลงเนี้ยเฮียบอกว่าน้ำไม่พอ
ครับน้ำไม่พอครับ
นะครับ น้ำจะไม่พอแล้วผมก็เลยให้เฮียก็พ่นไทไทไฮกรีนไทไทไฮสตรองทุกเจ็ดวัน
ครับ
นะครับประคองไว้
ครับ
ก็เหมือนฉีดไปแล้วให้น้ำไป
ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วเขาก็จะออกดอก
ครับ
ออกลูกนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ติดลูกเริ่มดีแล้วฮะติดลูกสวย
ครับ ครับผมก็ถึงนั่นปรึกษาอาจารย์ดูว่า
ครับ
น้ำจะไม่พอเนี่ยแล้วลูกก็มีตอนนี้ดอกมีต้องการน้ำเยอะ
ครับ
แล้วควรจะทำยังไงดีง่าย
อันนี้ไม่มีปัญหาเฮีย
ก็ใช้ผมเลยที่อาจารย์ให้มา
ครับ
อะไรสตองกับ
ไฮกรีน
ไฮกรีนเนี่ยผมก็มาผสมกันใช้อยู่ตลอด
ครับแล้วฉีดเราฉีดให้เขาทุกเจ็ดวันก็เหมือนเราลดน้ำมันเฮีย
ฉีด ครับ
นะฮะอันนี้ประคองได้นะไม่ต้องกลัว
ครับ ทีนี้
นะครับ
ผมก็จะฉีดโคนด้วยนะ
อ่าดีครับผม
นะ
อ่าแล้วการติดลูกเนี่ยเฮียดูแล้วเปอร์เซ็นต์ติดเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ถ้า เทียบกันปีนี้เลยนะ
ครับผม
เอาจากที่ปีนี้ตั้งแต่ว่าที่ผมไม่ได้ใช้สารมาเนี้ย
ครับ
มารุ่นนี้ ที่ออกเนี่ยติดติดดีมากครับรุ่นนี้ก็เริ่มมาติด
ติดเริ่มติดดีนะ
ครับติดดีขึ้น
แล้วไม่ทราบว่าแปลงข้างเคียงเป็นยังไงแปลงอื่นๆเนี่ยช่วงนี้เขาติดดีไหมหรือเขามีปัญหาร่วงมีปัญหาอะไรไหมฮะเฮีย
เยอะเลย เขามีปัญหาเรื่องเป็นกระเทย
เป็นกระเทย
เพราะกระเทยก็ร่วง
เป็นกระเทยนี่
มันลูกเป็นกระเทยอ่ะ
เป็นยังไงเอ่ย
ลูกกลมๆอ่ะแล้วก็พอโตขึ้นมาก็จะแตกเขาเรียกอกแตก
อ๋อแต่ถ้าเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้จริงๆเขาจะลูกเรียว
อ่า ใช่มะม่วงลูกเดียวๆที่ผมจับให้อาจารย์ดูนั่นน่ะ
ๆครับผม
นั่นลูกนั้นอันต้องอย่างนั้นละสวย
อ๋อแต่นี้มันมีปัญหากระเทย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่ที่ที่เขาเห็นกันนะ
แต่ แต่ผมไปชำทำที่ประจวบมานะเฮียนะ
ครับ
ฉีดไปแล้วเนี่ยมันจะ ลดปัญหากระเทยลงได้เยอะเลยนะฮะจะกลายเป็นมะลูกมะม่วงที่ได้ขนาดได้ไซส์ในการห่อได้ครับผม
ครับ
เท่าที่ดูแล้วนี่เป็นยังไงบ้างเนี่ย
ถ้าที่ดูของผมตอนนี้ผมว่าดูดูมาดูตอนนี้ผมว่ามันก็มีกำลังใจฉีดอีก
ครับผมครับผม
มีกำลังใจที่จะฉีดยาขึ้นอีกเยอะเลย
อ่ะ แต่กี้นี้ผม
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีกำลังใจเลยมัน
มันมันเป็นยังไงเมื่อ
ดอกมันแห้ง
เมื่อก่อนเป็นยังไงฮะ
เพราะ ดอกมันออกมาแล้วมันแห้ง
ดอกออกแล้วแห้งหมดเลย
ฮะพอติดปั๊บก็เป็นกระเทยร่วงหมด
ครับผมนะฮะ
ทีนี้ออกมาแล้วอย่างนี้มันก็ พอดอกออกมาแล้วก็มีติดลูกให้เห็นให้ได้ห่อแล้วมันก็มีกำไรก็มีกำลังใจทำงานขึ้นมาอีก
คือตัวนี้นะครับเฮียไอตัวไทไทไฮกรีนของผมเนี่ยมันจะทำให้มะม่วงเนี่ยผสมเกสรได้ดี
ครับ
นะเมื่อผสมเกสรได้ดีเกสรสมบูรณ์มันก็ไม่เป็นกระเทยมันจะติดลูกได้ดีแล้วต่อพวงจะเยอะ
ครับ ครับ
นะฮะเฮียฉีดไปเรื่อยๆเฮียเพิ่งเริ่มฉีดหนักๆมาได้สักเดือนเดียวเองมั้งเนี่ย
ครับ ก็ น่าน่าจะในเกณฑ์นั้นแหละ
อ่าที่ฉีดถี่นะเมื่อก่อนจะทิ้งช่วงนานเลย
ที่ใช้ใช่ที่ฉีด นานนะโอ้โหช่วงนั้นนานเลยจากต้นปีมาที่ อาจารย์เอายาให้ผมตอนแรกผมก็ยังไม่ฉีดเลยนะ
ครับ
แล้วตอนหลัง ก็ลองใช้ดูเพราะว่าอาจารย์บอกว่า เอาตัว ไฮกรีนตัวเนี้ย ใส่ก่อน